ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะได้นำสระว่ายน้ำแล้วก็ขนมนมเนยนะครับผม มาให้น้องพีมนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามาที่บ้านของน้องพีมนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ นี่ตอนนี้เรากำลังเดินมานะครับผม ก็ไกลพอสมควรนะครับไกลพอสมควรครับจากปากทางเดินมา ที่บ้านของน้องพีมนะครับภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเรากำลังเดินไปนะครับ วันนี้มี เอฟ ซี ใจบุญของช่องเบิกทรัพย์นาคีนะครับผมได้ ได้ซื้อ สระว่ายน้ำแล้วก็ปัจจัย มาให้น้องพีมนะครับ ขนมเอ่ยอะไรเอ่ยไข่เอ่ยนะมีหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
ค่ะ
อันนี้เราก็ถึงบ้านน้องพีมนะครับบ้านน้องพีมนะครับผม
เขาเด่นน้ำเขากันนั่นได้เจ้าโอ้ยดีใจเขากัน
อันนี้ตุ๊กตาของพี่ต้นหอม
ได้ละสาวายน้ำ เอฟ ซี ฝากมา
ขอบคุณค่ะก่อนค่ะสวยๆก่อนค่ะ
เดี๋ยว เอาเอาขากล้องค่อยมา
จ้ายัง
ครับนี่นี่นี่
เดี๋ยวให้ฟังสิ
อันนี้คือสระว่ายน้ำลูก
นั่นเห็นไหม
ครับ สูบลมนะครับต้องสูบลม
ตื้นน่ะเออยิ้ม
บอบ่ได้สูบ
เอาไม่ได้สูบเหรอครับ
รุ่นแบบบ่ได้สูบ
อืม
เอาเอามาทำพร้อมกัน เบิกทรัพย์
ค่ะอันนั่งลงก่อน
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วครับน้องก็ดีใจมากเลยนะครับผมอันนี้ก็คือบ้านของน้องนะครับ บ้านของน้องพีมนะครับผมยัง มีเนาะ เอา ทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับผม เป็นสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ อันนี้คือน้องพีมความสุขแบบเด็กๆนะครับผม อยากได้มานานแล้วอยากได้มานานแล้วครับ อืม
เดี๋ยวกลางนะกลาง
ยังก็สละ
สุรชัยครับคุณสุรชัยครับผม
สุรชัยเด้อค่ะอนุโมทนาบุญกับเศรษฐีใจดีนะคะเนาะ
ครับแล้วก็ เอฟ ซี จากเกาหลีนะครับ
ค่ะ เอฟ ซี จากเกาหลีสองพันบาทวันนี้สิได้มอบเงินนะคะเด้ออะ
ครับ จะได้มอบเงินให้ทางแม่นะครับ
จับ จับกล้องไว้ในเด้อบาทนี่
ให้ทางแม่กับ น้องพีมนะครับผม
นั่งสวยๆค่ะ
มื้อนี้วันพระ เอฟ ซีว่าอันตามน้องพี่เหมือนกันเด้อวันพระว่าซั่น
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ
<laughs> เอฟซี
ขึ้นไปคุ้มมนุอันบอกอันเขียนเลขให้จ้ะสี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหนูว่าสี่เหลี่ยมอิหยังสี่เหลี่ยมยังบอกว่าสี่เหลี่ยมหนูยังงงอยู่ก็เลยเขียนเป็นสี่กับ
อ่า
กับศูนย์เลยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจะอิหยังสี่เหลี่ยมเขียนเลขให้แน่ว่าซั่น
โอ
โอ
ขึ้น
้
้
สี่เหลี่ยมเขียนเลขให้แน่
สี่เหลี่ยมเขียนเลขให้แน่น้องพิมพ์ว่ามื้อมื้อคืนนี่บ่ค่ะ
จ้าจ้าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหรืออ่ะหนูก็เลยคุ้มเขียนให้เป็นเป็นสี่เหลี่ยมแล้วฮู้ว่า
เดี๋ยวผมไปยื่นกันเลย
ค่ะเอาเอา
สี่นำเพิ่นว่าจังซี่แหมจ้ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เดี๋ยวสักครู่เฮาจังคุยกันเอาเอาถวายเงินก่อนบาดนี้
เขาไม่ใช่ถวายครับก็คือว่า
โอ้ยหลงหลงอีกแล้วไปแต่วัด
หลงทั้งปีเลย
ไปแต่วัดหลายลืมแม่ เอฟ ซี
เอาเอา
โอ้ยขออนุญาตเด้อ
มาร่วมทำบุญนะครับร่วมทำบุญกับ
จ้า
อืมค่ะ
น้องพีม เอฟ ซี จากเกาหลีแล้วก็ เอฟ ซี จากเมืองไทยนะครับผม
ทีมนี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้คืออันสาว่ายน้ำจากเมืองไทยค่ะ
นี่จ้า
อันนี้
พี่ยกมือขึ้น
ค่ะ
จ้าก่อนค่ะจ้าสวยจ้า
นี่แหละจ้าสาธุด้วยค่ะ
จบมาขนมนมเนยนะคะเนาะเห็นอยู่
สวย
ครับผมเห็นครับผม
ดอกเนาะเบิ่งเบิ่งกล้องให้น้ำแน่
อ่ะอันนี้ขนมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ตุ๊กตาจากพี่ต้นหอม
จ้าก่อนค่ะพี่ต้นหอม
ค่ะ
เมื่อคืนเพิ่นเบิ่งพี่ต้นหอมลำโดนเติบเนาะ
เพื่อนไปกับเบิ้ง ขึ้น
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผม
มา
ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ได้มาร่วม
เอ้ยบาทนี่
บุญกับ ทางแอดมินนะครับผมและดีใจกับน้องพีมด้วยนะครับที่
ค่ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ยังมี เอฟ ซี ที่เพิ่นว่าเพิ่นถือกน้ำเพิ่นก็สิ
ได้แล้วเนาะ
ซื้อสาว่ายน้ำให้น้องพิมพ์กับเพิ่นก็สิโอนเงินให้ใช้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นตั้งไอ้ สัจจาไว้ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายคนอยู่ค่ะ ในช่องเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ
ครับ
บาดนี้ก็อยากขออนุญาตคุณแม่เนาะค่ะว่าอั่น เพิ่นมักเพิ่นมักอันย้ำวันพระบ่ค่ะ
จ้า
โอ้เป็นตัวใดเนาะวันพระนี่
เมื่อคืนคุ้มไม่เขียนจ้ะเขียนสี่เหลี่ยมเพิ่นบอกหนูว่าเขียนสี่เหลี่ยมอีหยังหนูก็งงอีหยังอะหนูหนูก็เลยถามว่าอีหยังคือสี่เหลี่ยมก็อธิบายแม่ฟังก็ยังบอกว่าสี่เหลี่ยมเขียนเลขให้แหน่เขียนเลขให้แหน่ให้หนูจีกจ้ะเพิ่นบ่เขียนใส่อันนี้เด้อจ้ะ
อืมอืม
บ่ให้เขียนใส่นี่เพิ่นจะให้จีกให้ เมื่อคืนหนูก็จีกไปหนูก็ว่าเฮ็ดจังไดเนาะสี่เหลี่ยมนี่
อืมเป็นจั่งใด เป็นแบบใดบาดนี้สี่เหลี่ยม
หนูก็เลยเขียนเพิ่นบอกว่าสี่เพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ
อืม
เขียนสี่เหลี่ยมให้แหน่สี่เหลี่ยมเออเพิ่นเอิ้นสี่เหลี่ยมจ้ะสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
หนูเลยเขียนเป็นสี่กับ
สี่เหลี่ยมเหลี่ยม
จ้ะ
เฮา
สิเป็น
เขียนเป็นหยังบัดนี้ค่ะ
หนูก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นรูปสี่เหลี่ยมแหละจ้ะหนูก็ได้จำได้แต่ว่าเป็นสี่แล้วหนูก็ อันนั้นหนูก็ตีว่าเป็นเพิ่
ปู
อื
นบอกว่าให้
ก็เลยว่า
ม
สี่เหลี่ยมเหลี่ยมแหมเขียนสี่เหลี่ยมเหลี่ยมให้แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเขียนสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเพิ่นว่ามื้อวันพระเนาะ
จ้า
อืมมันสิตีเป็นหยังเนาะบาดนี้สี่เหลี่ยมเหลี่ยมบาดนี้
<laughs>
แต่ว่าเมื่อวานนี่อัน
เพิ่นบ่เอิ้นสี่เหลี่ยมจ้ะเพิ่นเอิ้นสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
โอ้เพิ่นเอิ้นสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
จ้าสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
เออ
อ้าว
มันหยังเนาะอาจารย์
หนูก็ หนูก็เขียนได้แต่สี่ล่ะจ้ะเพราะว่า
สี่เหลี่ยมเหลี่ยม
สมมุติมาเลย
จ้ะเพิ่นบอกว่าสี่เหลี่ยมเหลี่ยมเพิ่นว่าจั่งซั้น
โอ้โห
เป็นหยังเนาะสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
แล้วเพิ่นก็บ่บอกอีกแล้วเพิ่นก็บอกว่าสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
เอฟ ซี เอ้ยบาดนี่ น้องพิมพ์ให้
อืม
มันสิเข้าตัวเดียวกันกับอาจารย์
ปริศนา มันสิบ่มีสี่บ่
หนูทั้งย้านทั้งสี่
มันสิเข้าตัวเดียวกันกับอาจารย์เฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้
หนูมักอยู่นี่จ้ะ
เอาแล้วแล้วคุณแม่มักตัวไหนครับ
หนูก็มักที่เพิ่นบอกก็มี ที่มักก็สิมักสี่หกสี่หยังนี่แหละจ้ะ
สี่หกสี่
มักสี่หก
สี่หกสี่ห้าหนูมักนี่จ้ะ
นั่นล่ะเห็น
อืม
อืมน้อง
อยู่ใกล้ๆนี่
เพราะว่าสี่หกเพิ่นก็บอกคือกันจ้ะ
พิมพ์
เจ้าของผมมาหา
สี่หกเพื่อนก็บอกใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อสี่เหลี่ยมเหลี่ยมสี่
ที่ว่าเพิ่นบอกงวดก่อน
จ้ะ
หก
เพิ่นผู้แม่นั่งอยู่ฝั่งทางนี้ผมนั่งอยู่ฝั่งฝั่งขวา
สี่หกเอาให้ เอฟ ซี ช่วยกันแปลนะครับ
สี่เจ็ดอยู่นี่
ผมเลยถามว่างวดนี้เด้น้องคิมมาให้พ่อบ่อีหลายได้สาวว่ายน้ำแม่นบ่
มีแต่บอกสี่เหลี่ยมๆหนูก็คุ้มถามเพิ่นเมื่อคืนจนนั่นเพิ่นเลยว่า
พ่อสิถามรอบเดียวเด้อ
สี่เหลี่ยมเหลี่ยม
เลขจอบตัวใดลูก
พี่ก็ยังบอกว่าสี่สี่เหลี่ยมเหลี่ยมเอ้า
ห้าหกแท้บ่แท้
อื
ถามแต่มื้อนั้นก็บ่ถามอีกเลย
ม
มีสี่เหลี่ยมเหลี่ยมนี่
ก็เพิ่งมาบอก
จ้ะ
คือสี่หกเนาะเพิ่นเพิ่นบอกแค่นึงคือสี่หก
จ้ะ
แล้วก็สิมีหกหกแม่นบ่เพิ่นบอกสามตัว
จ้ะแม่นแม่นจ้ะ
แล้วก็สิอันอีหยังอีกฮะ
ห้าหกครับ
ห้า
ห้าหก
ห้าหกก็เลขกันจ้ะจ้ะ
หกเพิ่นบอกพอห้าหก
แล้วก็ถาก บอกบอกช่องแอดมินอีกหกแปด
บอกไอ้เบิกทรัพย์เมื่อวานนี่ถามว่าให้ให้อันแม่จักครูในลูกว่าซั่นว่านเพิ่นให้ให้แอดมินน่ะหกแปด <laughs>
จ้า
มีแต่เลขหก
จ้าเดี๋ยวเขาแจ๊กกะกลางออก
เอาสรุปแล้วบาทนี้
ป้ารุ่นดีได้แต่ในโลกอีหลาเรียนต้มแน่เนี่ย
ค่ะ โอ้ยดีใจน้องพิมพ์ดีใจหลาย
น้องพิมพ์น้องพิมพ์มักตัวไหนลูกชอบตัวไหนลูก
เว้า เอฟ ซี ฟังเลยลูก
แล้วไอ้เพิ่นซี่จ้ะเพิ่นสิว่าเพิ่นสิซี่ตัวนี้
เพิ่นจืดจ้าใบน้ำให้ให้น้องพิมพ์อันเว้าให้
อ่า
เอฟ ซี ฟังเลยลูกเร็วๆอันโจใดน้อเด็กออกโจใหญ่น้อ
ให้ชี้ให้ชี้ตัวเลขก็ได้
อีหลามักตัวใดบอกกันเร็ว
อียามักโจใด
อ่ะชี้ดูลูกชี้ดู
เห็นบ่ผู้ใดบุญนี้ซื้อนี่อีหลาเห็นบ่
มักโจใดนี่
ชี้ดู
โอ้อียา อียามักจี้หก
โอ้โอ้ โอ
โอ้้เอาละบาดนี้ เอฟ ซี เผยล่ะ น้องพิมพ์สี่สี่หกเนาะค่ะ
อ๋อ
สี่เหลี่ยมเหลี่ยมเพิ่นบอกแม่เพิ่นย่ำเมื่อคืนนี่อ๋
โอ
สี่เหลี่ยมๆจ้ะ
้
อ
นี่อำเภอกุดปั๊ม
เอาค่ะ
โอ
อีกต่างหาก
ที่หนูว่าสี่เหลี่ยม
ตอน้นี้
ชอบ
แม่นจ้ะ
สนใจสาหวายน้ำ
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำนะครับ
แล้วไปน้ำ
เพิ่นสี่สี่หกคืออันความแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ
เอ อ พี่ต้นหอมไม่ได้มาพี่ต้นหอมก็เลยฝากตุ๊กตามาให้ลูก
พี่ต้นหอมฝากตุ๊กตาหมีน้อย
แล้วก็เสื้อชุดลำเหรอครับอันนี้
เสื้อผ้าก็
โอ้ยมื้อคืน
พี่พี่
มีชุด
เพิ่นบอกให้หนูซื้อให้อยู่จ้า
พี่พี่ต้นหอมพี่พี่ต้นหอมมามาให้
นี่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 มีชุดล่ำ
แต่เพิ่นอยากได้ชุดล่ำเพิ่นว่า
อันนี้ชุด ชุด อันนี้ชุดชุดอะไรเนี่ย
คืออันนี้ของแม่อืมอันนี้เอาไว้ใส่
ของแม่
ชุดล่ำกันนี่แล้ว อันพี่ต้นหอม
น่ะเห็นบ่โอ้ยแล้วได้แล้
หน้าขี้น้อยต้นหอม คือหูใจกันแต่
ว
เออ
เนาะเพิ่นเตรียมชุดล่ำมาให้
คือน่ะเห็นบ่ เพิ่นว่าแม่ซื้อคือจังพี่ต้นหอมเพิ่นจำได้จ้ะ
ให้เออ
ที่บ้านที่บอก
เออ นี่พี่ต้นหอมเพิ่นแต่งให้ได้นี่นี่นี่
ซื้อเพิ่นน่ะจ้ะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องพีมนะครับผม วันนี้ทาง เอฟ ซี ใจดีจากเกาหลีแล้วก็เมืองไทยนะครับผมได้ นำสระว่ายน้ำแล้วก็ขนมมาให้ ทางน้องพีมนะครับ
ย่าก็อยู่ตัวมื้อนี้
ตัวเลขนะครับตัวเลขที่น้องพีมชอบก็
ที่ว่า บ่ที่ว่าอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
สี่หกนะครับผมหกตองหกแล้วก็ห้าหกนะครับแล้วก็หกแปดนะครับผม อย่าลืมนะครับว่า
เอ้าผมก็ผมบอกอยู่
หกหกกับเก้าเก้านี่ก็คือว่าตัวเดียวกันนะครับ นะครับผมสี่หกหกหกห้าหกหกแปด แล้วก็เก้าเก้านะครับผมเก้าเก้าเนาะยังไม่ได้เขียนใส่ ครับผม นี่นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับวันนี้เราได้ พา เอฟ ซี มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมกับน้องพีมนะครับน้องพีมเรานี่นะครับอันนี้คือบ้านของน้องพีมนะครับ บ้านของน้องพีม ก็ได้ยินข่าวว่าตอนเย็นนะครับพ่อของน้องพีมจะทำพิธีไหว้นะครับจะทำพิธีไหว้ไหว้ปู่ไหว้ย่านะครับเพราะว่าดีใจ ที่น้องพีมได้สระว่ายน้ำนะครับผม สถานที่แห่งนี้ก็คือสถานที่ ที่เล่นน้ำของน้องพีมนะครับตอนที่ยังไม่มีสระว่ายน้ำมานะครับผมอันนี้ที่ที่ที่เล่นน้ำของน้องนะครับ อืม นี่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบหนึ่งนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ